สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสองล้อ ติดเครื่องหรือรถจักรยานยนต์ ขอนำท่านเข้าสู่น้าหม่อมพอดคาสต์ที่จะมาคุยกันเกี่ยวในเรื่องราวเกี่ยวกับแวดวงสองล้อเครื่องในประเทศไทยเรานี้เองนะครับ คุยทั้งเรื่องรถทั้ง เรื่องสารพันสาระที่เกี่ยวกับแวดวงสองล้อทั้งหมดนะครับหรือบางครั้งอาจจะสลับเป็นกินเที่ยวด้วยนะครับผมก็จะสลับสับเปลี่ยนกันไปบ้างนะครับแต่ออกมาในรูปของพอดแคสต์นะครับโดยน้าหม่อมนะครับวิถีของน้าหม่อม ครับผม ในบ้านเราหรือประเทศไทยนั้นรถจักรยานยนต์เข้ามาก็ ช่วง ก่อนสงครามและก็สงครามครับโดยโดย เอามาใช้ในในกองทัพของทหารต่างชาตินะครับ ส่วนมากจะเป็นแบรนด์จากยุโรปนะครับแบรนด์ซามูไรไม่มีนะครับช่วงนั้นยังไม่มีแบรนด์จากญี่ปุ่นเลยนะครับแบรนด์เข้ามา หลัง ส่วนแบรนด์ญี่ปุ่นเข้ามาเนี่ยจะเป็นหลังช่วงหลังสงครามนะก็เรียกว่าหืดขึ้นคอครับก็ต้องมาเปิดแนวรบกับค่าย จากยุโรปหลายแบรนด์นะครับที่เข้ามาก่อนนะครับ ทั้งโดยทหารต่างชาติแล้วก็มี คนสั่งเข้ามาขายด้วยเหมือนกันนะครับ สั่งเข้ามาขายแต่เป็นจำนวนน้อยครับแต่ก็ถือว่ามีมีอยู่ในประเทศไทยก่อนก่อน ก่อนแบรนด์ญี่ปุ่นทั้งสี่ สี่ค่ายนั่นนะครับ ออกมาก่อนนะครับนอกจากนี้ก็มีพวก สกูตเตอร์ก็มีเวสป้าเข้ามานะครับแลมเบต้าอะไรพวกนั้นนะเข้ามานะครับแลมเบต้าเข้ามาในช่วงสงครามเหมือนกันนะครับผม ก็เราก็จะฉะนั้นเราจะมาดูกันตั้งแต่ช่วง ห้าสิบถึงห้าสิบปีที่ผ่านมาเรื่อยๆมานะครับจะคุยกันตั้งแต่ยุคน้นมาเลยนะครับผม สำหรับแบรนด์ญี่ปุ่นที่เข้ามาสี่ค่ายนั้น หลังจาก กว่าจะขึ้นกว่าจะเป็นที่ยอมรับในสังคมไทยก็ต้องใช้เวลา นานเหมือนกันนะครับหลายปีดีดักครับเพราะต้องรบกับแบรนด์ยุโรปที่เป็นเป็น เป็นเจ้าของพื้นที่มาก่อนนะครับเรียกว่า สู้กันหนักครับ แบรนด์ญี่ปุ่นข้ามมาก็ลงน้ำข้ามทะเลมาเป็นรถเป็นคันมาเข้ามานะครับเข้ามาตอนแรกก็ แน่นอนสงครามที่ค่ายซามูไรเอามาสู้ก็คือเรื่องสงครามด้านราคานะครับใช้ราคาเป็นตัวตัวชนโดยตรงนะครับหลังจากนั้นก็เรื่องบริการเรื่องอะไรนะครับรวมทั้งรูปลักษณะของรถที่มีความสวยงามกว่านะครับในสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ออกมา ครับผม ก็มี Honda Yamaha Suzuki Kawasaki นะครับ Honda เองนั้นเริ่มเริ่มธุรกิจในเกี่ยวที่เกี่ยวกับรถจักรยานยนต์จริงๆแล้ว เริ่มมาจากการ ทำโรงงานของแหวนลูกสูบนะครับ เป็นโรงงานเล็กๆในเมืองฮามามัตสึนะครับอยู่ในทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงงานแหวนลูกสูบในช่วงสงครามแล้วก็พัฒนามาจนมาเป็นจักรยานติดเครื่องและจนถึงรถจักรยานยนต์นะครับ โดยใช้สัญลักษณ์ปีกนกเป็นเป็นเป็นเครื่องหมายการค้าของแบรนด์นะครับ ค่ายต่อมาคือค่ายค่ายยามาฮ่าใช้ ส้อมเสียงสามชิ้นนะครับเป็นเป็น เป็นเครื่องหมายการค้าของแบรนด์นะครับ เพราะค่ายยามาฮ่านี้เริ่มธุรกิจมาจากเครื่องเสียงเครื่องดนตรีทั้งนั้นนะครับโดยมีชื่อยามาฮ่าและพอมาเป็นรถจักรยานยนต์ก็ใช้ชื่อยามาฮ่าเหมือนกันนะทุกวันนี้ก็มียังมีทั้งจักรยานยนต์และก็เครื่องเสียงเครื่องดนตรีนะครับของยามาฮ่านะครับ มาถึงค่ายซูซูกิค่ายซูซูกินั้นเริ่มธุรกิจจากโรงงานทอผ้านะครับ ในช่วง สงครามนะครับและก่อนหลังสงครามนะครับก่อนที่จะผันมาผลิตและสร้างรถเครื่องสองจังหวะ ในแบรนด์ของซูซูกินะครับมีโดยตัวมีตัว S เป็นสัญลักษณ์การค้าของแบรนด์ครับ และอีกค่ายหนึ่งคาวาซากิอันนี้เริ่มธุรกิจมาจากเครื่องจักรอุตสาหกรรมหนักมาก่อนนะครับก่อนที่เบนเข็มมาสร้างสองล้อเครื่องจนชื่อเสียงโด่งดังทั่วโลกเช่นเดียวกับอีกสามค่ายแรกโดยค่ายสีเขียวคาวาซากิใช้ตัว K เป็นสัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าของแบรนด์นะครับผม ซามูไรทั้งสี่ค่ายที่เข้ามาก็ เป็นการนำเข้ามาโดย คนตระกูลเพียงไม่กี่ตระกูลเป็นเชื้อ สายคนจีนที่มาอยู่ในประเทศไทยมาก่อนนะครับผม นำเข้ามาขายมี ก็ไม่ไม่กี่ตระกูลที่เข้ามาครับทุกวันนี้ก็ยังมีมีอยู่นะครับ ทั้งสี่สี่แบรนด์ก็ยังมีอยู่นะครับผม เข้ามาขายตอนแรกก็เรียกว่าลบกันหืดขึ้นคออย่างที่บอกนั่นแหละครับลด ลบกับแบรนด์ของยุโรปที่มีมาก่อนนะครับ งั้นเรามาดูค่ายญี่ปุ่นเข้ามาก็ช่วง ห้าสิบหกสิบ ปีมานี้เองนะครับ ยุคโน้นน้ำมันก็ลิตรไม่ถึงสองบาทนะครับ มันเบนซินนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับสมัยก่อนรถญี่ปุ่นเข้ามาก็เรียกว่ามาสู้กับรถยุโรปก็กว่าจะขึ้นเป็นที่ยอมรับของในสังคม ผู้บริโภคคนไทยแล้วก็ใช้เวลานานนะครับรูปร่างของรถญี่ปุ่นก็ค่อนข้างจะบอบบางกว่ารถสไตล์ยุโรปนะครับเน้นสีสันความสวยงามการใช้งานง่ายนะครับการดูแลบำรุงรักษาที่ง่ายรวมทั้งมีราคาค่าตัวที่ว่าถูกกว่านะครับถ้าพูดถึงสมัยนี้ก็คล้ายๆกับรถ จากแดนมังกรที่เข้ามาในบ้านเราครับก็ค่อยๆแทรกซึมเข้ามาก่อนนะครับแต่ยังไม่มันแต่แต่แต่ก็ต่างจากสมัยก่อนนะครับ เพราะสมัยก่อนแบรนด์รถมันมีมีมีไม่มากเท่าไหร่นะครับ แต่สมัยนี้ทั้งแบรนด์ทั้งรุ่นรถ โมเดลรถแต่ละค่ายโอ้โหเพียบมีให้เลือกเพียบนะครับราคาก็ เฉลี่ยกันไปนะครับมีทั้ง พอแบรนด์ญี่ปุ่นเข้ามาแล้วก็อย่างที่บอกนะกว่าติดตลาดก็ใช้เวลานานนะครับเป็นที่ยอมรับนะครับ แต่พอติดมาก็ เรียกว่าขายกันสู้รบกันเองนะครับระหว่างแบรนด์ญี่ปุ่นด้วยกันสี่แบรนด์นะครับ ในยุคแรกนั้น ยามาฮ่า กับซูซูกิคือเจ้าตลาดจริงๆนะครับที่สู้กันมานะครับคือขายดิบขายดีอะไรก็ผลิตรุ่นไหนออกมาก็ขายได้หมดโดยเฉพาะยามาฮ่านะครับ ผลิตมาขายเป็นที่ยอมรับของตลาด ตลาดที่ยามาฮ่ายึดครองพื้นที่ก็คือภาคเหนือและภาคกลางและกรุงเทพในพื้นที่บางที่นะครับส่วนซูซูกิคุมหัวหาด ด้านภาคอีสานและก็ภาคใต้นะครับเป็นของซูซูกิหมดนะครับ คาวาก็กรุงเทพกับภาคกลางนิดหน่อยเท่านั้นเองส่วน Honda นั้นไม่ต้องพูดถึงครับอยู่ ผลิตสี่จังหวะมีค่ายเดียวนอกนั้นเขาผลิตสองจังหวะเรียกว่าสี่จังหวะอยู่ใน อยู่ตกวงล้อมของสองจังหวะนะครับ Honda ก็เรียกว่าเป็นหืดขึ้นคอรถสมัยนู้นยุคของ Honda ก็ไม่ได้ว่าสวยงามเลยถึกเรียกว่าอึดถึกทนนะครับอึดถึกทนหนาอ้วนมีหมดนะครับรถ Honda สมัยก่อนครับการยอมรับของในของคนไทยก็มีน้อยมากนะครับต่อแบรนด์ของ Honda ส่วนมากไปลง Yamaha กับ Suzuki เป็นส่วนมากนะครับที่รูปรถรูปร่างรถของเพรียวบางมีสีสันสวยงามกว่านะครับและเป็นเครื่องยนต์ที่ใช้ก็เป็นเครื่องยนต์แบบสองจังหวะในขณะที่ Honda นี่มีแต่สี่จังหวะอย่างเดียวนะครับสู้สู้กับสองจังหวะของอีกสามค่ายนะครับ อย่างไรก็ตามครับรถ จากแดนซามูไรทั้งสี่ค่ายเลือกเข้ามาตอนนั้นเรียกว่าเหล็กก็เป็นเหล็กจริงๆครับเรียกว่าหุ่นถึงจะ ดูบอบบางแต่ก็หนาหนักปึกเป็นเหล็กเหล็กจริงๆนะครับ Honda เองก็หลักเรียกว่าเหล็กทั้งดุ้นนะครับ สี่จังหวะ ยุคแรกๆนั้น Honda เรียกว่าตกอยู่ในวงล้อมของสามค่ายที่จะมาจากอ่า ก็อย่างที่บอกนะครับสู้กันหนักๆก็คือยามาฮ่ากับซูซูกิที่แข่งขันกันปั่นตัวเลขยืนอยู่หัวแถวตีคู่กันมายาวนานพอพอสมควรในสังคมของ สยามประเทศด้วยกันยุคนั้น Honda เองมีตัวสินค้าแต่ละรุ่นก็เป็นรอง รุ่นรถก็มีน้อยกว่านะครับ แต่ก็มีดังๆหลายรุ่นนะครับแต่ก็ขายไม่ได้รถดีแต่ขายไม่ได้นะครับของ Honda ยุคก่อนครับก็อย่างที่บอก สังคมไทยในยุคนั้นไม่ไม่ไม่ค่อยชอบอะไรที่อึดถึกทนนะครับแต่ชอบอะไรที่เพียวบางและสีสันสวยงามสองจังหวะการขับขี่ง่ายนะครับในขณะทั้งที่ ทั้งทั้งที่สี่จังหวะนั้นดูแลง่ายกว่าเพราะไม่ต้องใช้น้ำมันผสมไม่ต้องมีทูทีไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะครับแต่ก็ยังว่าเนี่ยผู้คนยังนิยมในสองจังหวะทั้งของยามาฮ่าของซูซูกินะครับ แล้วก็ทำสองค่ายกุยโกยตัวเลขกันสนุกสนานแล้วครับ ส่วน Honda ในยุคนั้นก็ทำตาปิบๆอยู่ซ่อนตัวอยู่ตามซอกหลืบนานๆได้โผล่มาสักทีนะครับ อีกทั้งสมัยก่อนหนทางก็ไม่ใช่ว่าจะสวยงามเป็นยางดำเหมือนสมัยนี้ทางนี้ลูกรังทางฝุ่นล้วนๆในตามต่างจังหวัดยังไปใช้เกวียนใช้ วัวควายไถนาอยู่ครับในชนบทสมัยก่อนนะครับ รถ Honda ก็ขายได้ส่วนมากทางภาคเหนือนะครับก็ขายได้นะครับ ขึ้นเขาขึ้นดอยสี่จังหวะมันมีอยู่แล้วครับแต่อย่างว่าตลาดมันยังไม่โตครับความนิยมชมชอบอะไรก็มีน้อยมากนะครับของ Honda นะครับ แต่มาที่มาถือว่า เป็นที่ยอมรับก็คือยามาฮ่ากับซูซูกินะครับแบรนด์ของทั้งสองแบรนด์นี้เรียกว่าลื่นไหลในตลาดนะครับผลิตรุ่นไหนมาก็ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะครับส่วนฮอนด้านี่เรียกว่าชะเง้องอชะเลอชะเง้อมองเพื่อน จากถิ่นเดียวกันแบบทำตาปริบๆไปด้วยล่ะครับ ในขณะที่คาวาก็ขณะที่คาวาเองก็ไปแบบเรื่อยๆนะครับไม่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  ไม่ ไม่ ไม่พุ่งเหมือนกับยามาฮ่า แล้วก็ซูซูกินะครับถึงแม้คาวาจะเป็นสองจังหวะแต่แบรนด์ของคาวาเรียกว่าศูนย์บริการร้านขายอะไรก็มีตัวแทนที่น้อยกว่านะครับในที่ยามาฮ่ากับซูซูกินั้นโอ้ ตัวแทนตามหัวเมืองต่างๆเกิดขึ้นพรึบนะครับยังกระดอกเห็นเหมือนกัน นะครับ อีกทั้งสมัยก่อนร้านที่ขายก็เป็นแบบส่วนมากจะเป็นจะเป็นขายรวมครับออลลี่จริงๆไม่มีนะครับมีไม่กี่เจ้าอย่างทางเหนือ อ่าผมเองเป็นคนพื้นที่ทางเหนือนะในศูนย์ใหญ่ตัวแทนจำหน่ายใหญ่ก็อยู่ในส่วนมากจะอยู่ในเชียงใหม่นะครับอยู่หลายเจ้านะครับก็เรียกว่าขายกันทุกยี่ห้อครับรวมทั้งขายเครื่องไฟฟ้าขายอะไรด้วยนะครับผม ร้านยี่ปัวซาปัวที่อยู่ในอำเภอรอบนอกกันจะเข้าไปซื้อก็เรียกว่าต้อง เหมารถไปบรรทุกมาครับรถประจำทางนะครับเป็นรถโดยสารแบบสมัยก่อนรถหกล้อครับเป็นเขาเรียกแถวทางเหนือเรียกว่ารถคอกหมูนะครับนั่นแหละขนกันมาครับผม ก็ขนใส่มาซื้อก็ตัดตัดสดนะครับ จะซื้อเงินสดนะครับเครดิตมีน้อยมากนะครับเช่นกันพอเอามาขายพอร้านยี่ปัวซาปัวตามอำเภอรอบนอกเอามาขายกว่าจะขายได้คันก็ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับเพราะการซื้อขายรถสมัยก่อนมันลำบากนะครับ ลูกบ้านกว่าจะซื้อได้ก็ต้องเรียก ผู้ใหญ่บ้านกำนันครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้าต้องมาช่วยค้ำประกันหมดนะครับมันยากครับต่างจากสมัยนี้สมัยนี้โอ้ยมีประชาชนใบเดียวก็สามารถหาซื้อรถใหม่ได้ง่ายและก็เอื้อมถึงได้ง่ายครับเพราะมีสถาบันการเงินมารองรับหมดครับในยุคสมัยนี้คนซื้อรถรุ่นนี้โชคดีไปหมดครับซื้ออะไรก็โชคดีไปหมดครับเพราะมีสถาบันการเงินรองรับก็ผ่อนอย่างเดียวครับบางทีก็อย่างที่บอกนั่นแหละใช้แค่บัตรประชาชนมันเดียวแล้วก็เงิน ไม่กี่ร้อยบาทก็สามารถถอยรถมาขับขี่ได้แล้วนะครับผมโอเคครับก็เกริ่นกันมา ในสั้นๆนี้ก่อนครับส่วนตอนต่อไปก็จะมีพูดกันเกี่ยวเรื่องรถจักรยานยนต์ไปเรื่อยๆนะครับก็มาคุยกันใครมีอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันมาทักทายกันได้นะครับผมน้าหม่อมนะครับ วิถีของน้าหม่อมนะครับจะเป็นในรูปของพอดแคสต์นะครับ รวมทั้งจะมี YouTube มีหน้าเพจของใน เอฟ บี มาด้วยนะครับผม ก็ติดตามกันต่อไป สำหรับพอดแคสต์ก็ ก็เรียกว่าเอาใจท่านที่ขี้เกียจอ่านทั้งหลายก็มาคุยกันครับสารพันสาระในแวดวงสองล้อของสยามประเทศนะครับ จะเกี่ยวกันติดตามกันต่อไปครับว่าจะคุยกันอะไรขอบคุณที่ติดตามนะครับอย่าลืมนะครับ วิถีของน้าหม่อม นะครับผมหรือน้าหม่อมเวขอบคุณหลายๆครับผมกับคารวะมายังทุกท่านครับผม